ครับแอดยิ้มแล้วรวยกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ครับเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับช่วงเช้าๆครับก็มีคุณแม่เพิ่นมีโชคมีหมานครับมาจากจังหวัดหนองคายอำเภอรัตนวาปีครับเพิ่นมีโชคมีหมานเพิ่นโทรหาแอดยิ้มแล้วรวยตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับเพิ่นว่าเพิ่นได้โชคได้หมานแล้วครับเพิ่นอยากมาสักการะกราบไหว้ปู่จักเทื่อหนึ่งว่าซั่นว่าเพิ่นได้โชคได้หมานกับปู่ครับอ่ะถือกันยกหมู่บ้านเพิ่นตะสะอ่อนเนาะครับเนาะครับคุณยายเพิ่นก็ได้มานำกันหลายท่านครับก็รถเต็มคันรถเลยครับเฮาก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าครับหลังจากอ่าคุณแม่เพิ่นขึ้นสักการะกราบไหว้ปู่แล้วครับปู่จะให้แนวทางเพิ่นตัวใดค่ารถค่าลาค่าน้ำมันเพิ่นเนาะครับเนาะก็มาลุ้นไปพร้อมๆกับแอดยิมเนาะครับว่าครับอ่าคุณยายแล้วก็คุณแม่เพิ่นเพิ่นจะปู่ตาปู่ชีวขาวจะประทานโชคงวดวันที่สองพฤษภาคมที่จะถึงนี้ครับจะประทานโชคให้เพิ่นตัวใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเด้อคนละไลค์คนละแชร์ เอฟ ซี ท่านใดคันได้กดติดตามครับก็เข้าไปในช่อง YouTube ครับบ่ได้เสียตังค์ครับกดติดตามบ่ได้เสียตังค์นะครับเด้อเข้าไปในกดช่อง YouTube พิมพ์ไว้ว่ายิ้มแล้วด้วยครับกดติดตามไว้จะทันเหตุการณ์นะครับคันบ่กดติดตามอ่าซัวอ่าอ่าทั้งเพื่อนทั้งเพจครับจะแชร์ให้เบิ่งกับบ่ทันเหตุการณ์ครับเพิ่นได้จนพอแห้งแล้วกับของบ่ทันนี่ครับคันบ่กดติดตามครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องคนละไลค์คนละแชร์ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะกลับไปฟังคำเว้าคำจาของปู่ว่าอ่าเห็นลูกหลานทางรัตนวาปีจังหวัดหนองคายมาครับปู่ตาอาจะอ่าบอกกับลูกกับหลานแบบใดรอติดตามไปพร้อมกับแอดยิ้มแล้วรวยครับ อ่ะครับบรรยากาศเนาะครับโอ้ยมาฮอดเด็กน้อยก็มาลูกหลานก็มาครับแม่ยายเฒ่าๆก็มาอ่ะครับผมเพิ่นมีโชคมีหมานกับปู่ว่ามาแดงให้โชคก็ว่าได้เนาะครับเนาะอ่ามาแดงให้โชคว่าซั่นคุณยายว่าเพิ่นก็ติดตามคลิปเบิ่งคลิปอ่านำแอดยิมนี่ละว่าซั่นว่าเออว่ารถมาแดงปู่เออถอยไปขนเอาทองว่าซั่นว่าคุณยายก็ได้จัดหนักเลยพุ่นนะครับครับเดี๋ยวได้หาปู่แล้วมื้อบัดรุ่นมาบ่ได้ซ่วมสิดอกครับยางทวนๆลงรถเลยครับอ่าครับผมก็ให้ มื้อนี้ครับก็ขอให้ปู่ครับดลบันดาลหรือว่าประทานโชคให้คุณพ่อคุณแม่มาจากอำเภอรัตนวาปีครับอาจจะได้ตัวเลขเด็ดๆตัวใดก็ติดตามไปพร้อมกับแอดยิ้มแล้วรวยครับขออนุญาตปิดเสียงส่วนบุญชั่วคราวนะครับเด้อ อ่าสวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีพ่ออีแม่ซุผู้ซุคนเนาะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ มื้อนี้คุณแม่มาจากไสเกาะ บึงกาฬ ว่าไสเกาะ
จังหวัดหนองคายครับ
มาจากไอ้รัตนวาปีค่ะ
โอ้รัตนวาปี
จังหวัดหนองคายครับ
ค่ะ
จังหวัดหนองคายค่ะ
อ๋อ
บ้านหมอลำไร่พุ่นละมั้งครับเออครับผม
<chuckles> อืม บ้านหมอลำวิไลศักดิ์รัตนวาปี
ครับอ่า
ไกลเติบ
ครับ
ประมาณจักกิโลเนาะ
ค่ะ
ฮอดพู้นนะ ประมาณจัก
ประมาณ
ร้อยกว่าโล
ร้อยกว่าโลอยู่ค่ะ
โอ้
ร้อยกว่าโล
ร้อยกว่ากิโลเนาะ
เพราะว่าจากหนูมาหาหนองคายหั้นเก้าสิบสี่โล
อืม
จากหนองคายมาพี้ก็ ไอ้ จากหนองคายมานี่ก็ห้าสิบสี่โล
ค่ะ เพิ่นก็ได้โชคได้ลาภเนาะค่ะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
ค่ะ คุณแม่เพิ่นว่าได้ ได้จั่งใดเกาะ ได้
ได้นำรถม้าแดงปู่ขนสมบัติน่ะค่ะ
อ่าคุณสมบัติโอ
<laughs> นั่นตั่ว
้
เพิ่นเบิ่งนำคลิปเนาะค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ เพิ่นติดตามนำช่องเนาะค่ะ สิเป็นยิ้มแล้วรวย
ครับ
แตงโมพารวย
ค่ะ
ครับผม
ณัชชาพาโชค เสี่ยเอกพารวย แล้วก็ไอซ์พารวยนะคะ
ครับ
ติดตามคลิปเนาะค่ะ อย่าพลาดค่ะ คันพลาดมันก็บ่ได้ เพราะว่าช่วงสุดท้ายก็คือปู่ว่าให้ขนสมบัติขึ้นรถแม่นบ่
ค่ะ
ขึ้นรถแดงแม่ครูขับเข้ามาพอดี
ครับผม
แต่เก่าก็เคยขับอยู่นั่นน่ะ
ค่ะแล้วไปดาดกกเสา
ครับ
เออ
อะค่ะ
อ่า
หนู หนู
<laughs> ก็นี่ล่ะ ก็เลยว่า
ค่ะ
เออ เอาถ่ายทำให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนำแหน่ เพราะว่ามันจ้อ
ครับ
แต่ว่าก็บ่เคยเป็นจักเทื่อ ก็เห็นอยู่เดะเสาก็ดาย
ครับ
ค่ะ
จั่งใดจั่งไปขี่ไปเบียดเข้าหั้นนะ
จ้ะ
เบียดเข้ารถก็อยู่ซังมั่งแบบว่าไปบ่ได้เลยก็เลย
อืม ครับ
ค่ะ
หยุด แต่ว่าถามว่ารอยขีดหลายบ่ก็บ่หลายแม่นบ่
ครับ
ค่ะ ก็บ่หลาย แต่ว่าก็
มันอยู่สั่งมั่งก็คือเลขมันอยู่แล้วเด้เออ
ค่ะ
ปู่ ปู่เลารับประกันเลาว่า
ครับ
ค่ะ
เลาย้านลูกหลานบ่ได้ เพราะว่าตั้งแต่เพิ่นไปเว้ากับปู่ลีเนาะ แนวเรามองด้วยตาเปล่าเราก็บ่รู้
ครับผม
เพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะค่ะ เพิ่นว่าปู่ลีเป็นจั่งใด ฮ้วย ว่าหั้นก็ออกบ้านเลขที่ข้อย บัดนี้ก็สิเลขรถเจ้าตั่วม้าแดงเจ้าเห็นบ่
ครับ
เพิ่น เพิ่นเว้ากันจั่งซี้แม่นบ่
ค่ะ
เพิ่นก็เลยให้เอกถอยรถคันแดงแม่นบ่
ครับ
ถอยไปใส่สมบัติว่าซั้น
ค่ะ
มันหนักสมบัติหลาย ขี่เข้ามา มาหาเสา <chuckles> นั่นล่ะ
<chuckles> ค่ะ
ก็เลยได้โชคได้ลาภเนาะค่ะเนาะ
ขนาดแม่ครูว่าไอ้กุญแจเบอร์สิบเจ็ด
เออ
หนูก็ยังบ่มักส่ำไอ้นั่น
จิ
บักม้าแดงแก่สมบัติเจ็ด
เอ
เออ
หนึ่ง หนูซื้อบ่กลับเลย
นั่นล่ะ
อครับผม
โอ
เดะค่ะ
ครับผม
้ เอาบ่กลับเลยเจ็ดหนึ่ง
<chuckles> ค่ะ
เพราะปานแม่ครูได้ลอตเตอรี่นี่เดะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ใส่ละกระเป๋าว่ามัน ว่าสิอ้างผู้ใดบ่เห็นกระเป๋ามา <laughs>
เออ ครับ
โอ้
ครับได้หอบหนึ่งนะครับเจ็ดหนึ่ง
แม่นบ่เอาออกมาเนาะ อืม
ค่ะ
ไปไปซื้อ สิซื้อสิบเจ็ด เขาขายลอตเตอรี่อยู่เขาว่าบ่มีค่ะ มีแต่เจ็ดหนึ่งเอาหมดโลด เขารูดให้เลย <laughs>
เออ
<chuckles>
นี่ล่ะห่าสิได้เนาะ
ครับผม
ค่ะ
สิแม่นปู่เพิ่นซุกใส่
ค่ะ
ครับ
ค่ะห่าสิได้มันก็เป็นจั่งซั้น ค่ะ ก็ด้วยแรงอธิษฐานเนาะค่ะ
ครับผม
แล้วก็แรงบุญแรงศรัทธา
ครับ
ค่ะ ด้วยความเชื่อและความศรัทธาเนาะค่ะ
ค่ะ
บารมีก็จั่งเกิด ได้กินได้ทานไปนำกัน
ค่ะ
ค่ะ แม่ครูก็กำลังสิสร้างเนาะค่ะ ศาลาศาลาหอฉันข้าวเนาะค่ะที่วัด
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ป่าสาสนุมลวรารามทางบ้านผือนะคะ ค่ะ ก็มีคุณเอมมี่ เดี๋ยวสิอ่านรายละเอียดให้นะคะ คุณเอมมี่เพิ่นก็ ฝากร่วมบุญมานะคะ จากเดนมาร์กนะคะ อาทิตยา
โอ้
ยะยืรินะคะ ถวายปู่แสนกว่าบาท
โอ้ สาธุสาธุ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
สาธุสาธุ
สาธุยังว่าเพิ่นได้สู้
ครับ อันนี้คุณอืม
ค่ะเพิ่นก็ลำบากคือกันเพิ่นก็
ครับ
ค่ะ
อยู่ต่างประเทศ เพิ่นก็ลำบาก เพิ่นก็ได้แต่อธิษฐานหาปู่เนาะค่ะ
ครับ ครับผม
อธิษฐานให้ปลดเปลื้องหนี้สิน ทุกคนก็มีหนี้มีสินเนาะค่ะ
ครับผม
ปลดเปลื้องหนี้สิน บัดนี้เพิ่นได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา เพิ่นขึ้นเงินเรียบร้อย เพิ่นก็เลยโอนมาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทนะคะ แล้วก็พร้อมให้ทีมงาน
ครับผม
แล้วก็เทิงเพิ่นบนปู่ไว้ แม่ครูก็สิให้เฮ็ดถุงเงินให้เพิ่นอีกห้าหมื่น
ครับผม
ถวายพานเงินปู่ปู่อีกสามหมื่นว่าซั่น เทิงหัวหมูเทิงหยังนี่ล่ะ เดี๋ยวแม่ครูจั่งสิอ่านรายละเอียดให้เนาะค่ะ
โอ้สาธุ ครับผมครับผม
ค่ะ
จากคุณเอมี่จากเดนมาร์กเนาะค่ะ
จากประเทศเดนมาร์กเนาะครับเนาะ
ค่ะนี่ล่ะ หลายผู้หลายคนลูกหลานปู่อยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
หรือว่าอยู่ต่างจังหวัด ด้วยแรงอธิษฐาน เพิ่นสำเร็จหลายคนแหละ
ค่ะ
เพิ่นสำเร็จแบบว่าสมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ
ครับ
จากบ่เคยมีเงินแสนเงินล้านก็มี ห่าลางเที่ยจากเพิ่นคิดว่าสิบ่มีอยู่มีกิน
ค่ะ
ผู้เพิ่นมีทุนน้อยเนาะแม่เนาะ เพิ่นได้น้อยน้อย แต่ว่าเพิ่นก็ยังมีกำลังใจ ผู้ลางคนไปได้ใบหนึ่งสองใบก็ต่อชีวิตได้จั่งซี้น่ะค่ะ
ครับผม
นั่นล่ะต้องตั้งใจฟังปู่เนาะ
ครับ
ค่ะ บัดนี้แม่ครูก็สินิมนต์ปู่ให้ค่ะ
ครับ ก็มาฟังคำเว้าคำจาของปู่นะครับ ว่าปู่ครับ อ่า มาจาก อ่า เอฟ ซี มาจากจังหวัดหนองคาย อำเภอรัตนวาปีครับ ปู่จะให้ค่าน้ำมันคุณยายตัวใดครับ ติดตามไปพร้อมกันครับ
นะโมสัมพุทธัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมสัมพุทธัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีพขาวปู่ตาปู่ภูมิปู่ประจำเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องนิมนต์เด้อลูกหลานมากราบคารวะ ขอโชคขอลาภขอโชคขอลาภ
เอออะ นิมนต์ปู่ตาปู่คือพระขาวปู่ผู้ปู่บุคคลเจ้าคือเจ้าขันเจ้าฝั่งเจ้าท้องสักการะบูชาคือไผคือว่าทุกพระองค์
สาธุสาธุปู่
วันนี้เป็นวันเป่าหรือ
มันเป่า
วันนี้เป็นวันเป่า เข้าใจไหมวันนี้วันที่สองแล้วก็สอง
ครับปู่
รอบเช้านะปู่
เขาก็เลยเรียกว่าเป่านะอีนางแตงโม
เป่ามาแต่เช้าเช้าแล้วจ้าปู่
เออมันมาแต่เช้าผมบอก
จ้าปู่สองสอง
มันคือว่าถ่าออกก่อนแรง
มื้อนี้เป็นมื้อเป่าเบิดมื้อเบิดวันเลยติปู่
สองสอง
มือนี้เป็นเลขเป่า อืม
ครับปู่
จากบอ
ครับ
อืม นั่นน่ะ มือนี้เป็นมือแข็งวันดีอีกวันเนาะเป็นวันที่ข่าวของมือขาของห้าหกหกลูกร้านได้มากราบคารวะ ที่หอปู่คือพระขาวเลขที่เก้า เก้าแปดเนาะ
จ้ะ
จำได้เนาะหอปู่คือพระขาวเลขที่เก้าเก้าแปดลูกร้าน เออผู้ใดบ่ท่านเคยมาผู้ใดบ่ท่านเคยเห็นอยากมากราบคารวะอยากมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้สามเหลี่ยมทองคำคุณได้เยี่ยม
ครับปู่
เมื่อเขาขามต้นนึงได้
ค่ะ
ครับ
อืม
ค่ะ
นั่นล่ะ บ่เงินบ่ทอง ผู้ใดเคยถือกล่องคองร่ำด้วยความเชื่อและศรัทธาบารมีถึงเกิด ถ้าไม่มีความเชื่อและก็ไม่มีศรัทธาก็อย่ามาดีกว่า มาได้ก็ไม่ได้เข้าใจไหมเยอะ
ครับปู่
เพราะฉะนั้นลูกหลานที่มาหาพ่อเนาะทุกผู้ทุกคนหวังอยากได้โชคได้ลาภอยากได้โชคอยากได้ไม้ ง่ามเมื่อใดเร็วอืมก็แยกแยะแล้วลูกเด้อแบ่งกินแบ่งใช้แล้วก็แบ่งทานอืมมันจะเป็นผลบุญของเราคือการสะสมทางบุญเฮาทางบุญคือตัวเฮาเองเฮากินเฮาทานมาแม่นบ่ได้เงินซื้อก็ได้บุญได้กุศลนะลูกเด้อ เออได้เพื่อพบภูมิภายหน้าบ่มีไผหูจักหรอกแต่ของคือเกิดเป็นหยังเวียนว่ายตายเกิดอืมเราไม่ได้บรรลุธรรมเหมือนองค์พระพุทธเจ้า เราปฏิบัติไม่ได้เหมือนองค์ท่านเพราะฉะนั้นเราเป็นมนุษย์สาธุชนคนธรรมดา เออเฮาก็ฮึกตามฮึกตามข้องเพิ่งผ้าฮึกผ้าขางเฮาก็ฮึกไป อันนี้ของส่วนหนึ่งก็คือได้เกิดขึ้นแล้วลูกเด้อทุกสิ่งทุกอย่าง มันเกิดขึ้นได้แบบไม่ได้ตั้งตัว คือคนนี่แหละลืม
ครับปู่
บางเทื่อบางที่ลูกร้านพอน่ะตกระกำลำบากเงินคำกำแก้วบ่มือหอดถือข้างคุ้งข้างไทย บ่มือหอดเงินหอดคำไปเฮ็ดการเฮ็ดงานกับเป็นหนึ่งเป็นคืนเออผู้ไปรู้ต่างประเทศกับทุกข์ยากหลายอีพอเออกินข้าวปลาน้ำตาทั้งคือผับบานคือกลับมากับค่าหนี้ค่าคืน เออผู้อยู่บ้านกับช่างวิรกรรมไว้ผู้อยู่บ้านกับช่างหนี้ช่างคืนไว้กับมือ เออผู้ขากับมาทำงานงอกงอกอืมรู้เมืองนอกเมืองหน้าว่ามันคือทุกข์สบายเด้ออีพอ มือแต่อีพอนี่ละให้กำลังแรงใจลูกหลานพร้อมกับแม่ครู่เป็นสะพานบุญจังมาผู้ขาได้ฟังอีพอผู้ขาน้ำตาไหล ผู้ขาน้ำตาไหลผู้
เอ
มารอลูกหลานให้ใช้ลำบาก
อ ครับปู่
เอาแม่อือก็ลืม
ครับ
คนลูกไก่เนาะ
ครับ
คือของบางคืออีนางสมพานผู้หนึ่งเนาะ
ครับปู่
ให้นางเอกมือมึงอ่ะ เอออีนางสมบางอ่อนมึงอ่ะ เออ ร้ายผู้ร้ายคนเพราะอีนางมือกระดาอืมคือพอจำคือได้เนาะ เอออ่อนว่อนคือค่ะคือคือพอเอออยากกลับเมื่อกราบคือพออยากกลับเมื่อบ้าน ให้อีพอคอยก็คือ งวดนี้ให้คือเรื่องคือเบื่อแล้วก็ผู้ขายอยากวิกกับวิกเบ้นวิกหนึ่งวิกคืนถึงไปนั่งเป่าอีพออยู่บ้านผู้ละว่าท่านว่าอืมหักอีพอละ หักมาคู่ละอืม ด้วยความหัก ความศรัทธาบารมีอย่างจำเกิดยืมเออลูกหลานอะไรยืมยังว่า
ครับปู่
ของความมุ่งมั่นปรารถนา เออเอารับขันก่อนมาลูกมาอืม
สุปานี
อันนี้ของใครลูกนางทุกปราณี
ซึ่ง
มึงพระใช่ไหม
ค่ะ
กับแม่ชมพลกลางบ่ลูก
ค่ะ
เออร่วมถวายเนาะลูกเนาะ ร่วมกินร่วมทานร่วมถวายเออปัจจุปัจจัยได้มา หาอีพอมือนี่คือว่า นางทุกป่านี่มันบอก
ค่ะ
เออผู้บึงดูในคลิปปะจี
ค่ะ
เห็นพอบอกเห็นบอก <laughs> พอขับรถแดง
เห็นอยู่ค่ะ หนูศรัทธาหนูบาร ไอ้บารมีปู่หนูก็เลย
เออ งานได้ได้มันบอก
ชวนแม่ชวนเอื้อยมาค่ะชวนลูกหลานมา
การขานตัว เออคนเฮาเกิดจากจิตจากใจนะลูกเนาะไม่คือได้หน่อยได้ร้ายไม่ได้บังคับกันการทำบุญให้เกิดจากจิตจากใจเท่านั้นนะลูกนะ
ค่ะ ค่ะ
เออมือมากราบข้าระบาพออีนางสุปราณีกับนางชมผู้เป็นแม่มันบอกลูก
เป็นน้าสา
อืม
น้าสาวค่ะ
เอออันนี้กับแม่คือกันนั่นแหละอืมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออเอา มาหาพ่อมือพ่อก็คือให้โชคให้ราบให้โชคให้มันงามเมื่อบ้านอืม
ค่ะ
ก็คือไปเติมก็เพื่อน้ำมันเขาก็เอาน้ำเติมมาแม่บอกเนาะ
ครับปู่
สาธุปู่
เออแต่ว่าไก่มาตั้งแต่ไสก็ลูก
มาแต่รัตนะพู้นค่ะ
ครับ
รัตนวาปีใช่ไหมอืมโอ้ไก่ปากขาดนั่นวะ
ค่ะ ค่ะ
ทางปากขาด
ค่ะ
อืมเออพ่อไปอย่างไรคนรู้เรื่องไปทางไหน ลูกหลานพ่อก็หลายรู้นะ
โอ้ ปู่ไปยามหลายคนอยู่ติปู่
โอ้ยบ่ไปกันไหนลูกหลานเออเงาเงาลูกหลานไปรู้อืม ไปหารู้
ครับปู่
ไกลเติมรู้เรื่องอยู่แต่ว่าพ่อกับบ่ไก่พ่อไป
ไกลเติบอยู่
พ่อบ่ได้เติมน้ำมันไหม
พ่อเก้าติ
แต่ว่าลูกหลานทุกหนึ่งเขาเติมน้ำมันเยอะๆ
ครับปู่
อืม เติมน้ำมันโอ้ทางระยะไก่เนาะ อืมเอาจังคือไป ในเมื่อเดี๋ยวมาหาพ่อเนาะเนาะพ่อก็จะเติมน้ำมันให้
ค่ะ
ให้ไปเติมน้ำมันจะไปมือนี้วันที่ข้าวของมันบ่ลืม
ครับปู่
ค่ะ
เออจังน้อยกับวันที่สองมันบ่ลืม
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวชิบมือก็หอดกัน
เหลือสิบมื้อก็ฮอดปู่
ค่ะ
เออเอาก็คือพ่อยึดจับท่านทุกก็แหละเนาะดูความน้ำมันเขาขายว่าท่านเหมือนกับเด็กเก่านะ
ครับ เจ็ดเก้า
เออ
สาธุ
ไปยึดไปจับเอาเด้อเด้อ
ค่ะ
ไปเติมน้ำมันน้ำเจ็ดสิบเก้าบาทนั่นแหละเด้อ
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดสิบเก้าเจ็ดสิบเก้านะลูกนะอืมอ่าให้มีโชคมีราบมีโชคมีมันเอารับขันให้เลยมามาลูกของใคร
ค่ะ นางกุหลาบ
อันนี้นางกุหลาบกลมมันทอนใช่ไหม
จ้ะ
อืม
พวกข้านี่ล่ะเป็นแม่
เออนี่แหละผู้ขาผู้เป็นแม่เป็นแม่นางคือป่านี้
ค่ะ ค่ะ
เออนางกุหลาบมา
จ้า
ค่ะ
มาผู้งามเธอจะเป็นสาวน่ะ
ค่ะ
ฮ่า คักแน่
ให้พวกงามกว่าเก่าเนาะปูเนาะ
เออผู้งามเลยแต่สมัยก่อนนั่นน่ะอืมทำไมเป็นสาววะ ตั้งแต่อายุสิบเก้าปีน่ะผู้งามงามเลยนั่งอืม เฒ่ามากกันยังพ่อเบิ่งเยอะยิ่ง
ครับปู่
เออ แต่ว่าอายุนางกุหลาบมา ยืนยืนจะยืม
ครับ
ได้เก้าสิบผู้เยอะยืม
ได้เก้าสิบ
ค่ะ ในของเด้อเลย
เออได้เก้าคือผู้ร้าย อืมเงื่อนดูดอกเด้อว่าจ่ายงานดอกอืม นั่นแหละเออนางกุหลาบกลมนันทองอืมขอสะสมทางบุญอยากมาชมบารมีพอว่ากันอยากยื่นกระลูกกระร้านเขาบอกให้ฟังเหมือนบ่ เอออยากมาอีพอมาด้วยมุกด้วยใจนั่นแหละผู้ใดถือว่าจังไรก็ตามว่าค่ะ เออไปกุ๊กไปใจกับพ่อมือร้ายแต่ว่าก็อยากเคยจับขังนะลูกเนาะ
ค่ะ
เอาก็คือรวบรวมมาเออหลังมาคือของน่ะมาแห่ตรงเรื่องนะพอพอถือผ้าป้อนหูจักบ่
ค่ะ
ป้อนตั้งแต่ปากข้างเขามาคุณนะ
ค่ะ
อืม ป้อนตั้งแต่ปากข้างเขามา แล้วก็คือต้นผ่าปลามาจากเก่าคลิปต้นงวดหนึ่งได้เก่าคลิปต้นนะลูกนะ
ค่ะ ค่ะ
เก้าสิบต้นอ่าขอให้นางกุหลาบกุมนางทอนขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาอ่ะ หึงหึงแล้วก็รวยๆอืม
ลา
อันนี้คือว่านางกุหลาบกุมนันทรใช่ไหมลูก
เออเป็นพี่สาวของสุปนีนะคะ
อืม เออมือจะคือกระหน่องแล้วลูกเนาะเป็นพี่สาวของนางปราณี
ค่ะ
เออถามว่าผู้ขาถึงมือโขกมือราบมือโขกมือหมางว่ามือเออเคาะเครื่องมือหายไม่มือแต่โชคลาภก็จะได้เร็วๆนี้นะ จะได้กลับมาหาพ่ออีก ไม่มาไม่ได้นะถ้ามือโชคต้องมานะลูกนะ
ค่ะ
ขึ้นมากคือเก่าแต่ขึ้นมากคือเก่าเริ่มเริ่มมาเฮตรงผ่า
สาธุสาธุ
สาธุ
ป่า
ปู่
สาธ
ดีกว่า
ุ
มาทำผ้าป่าขันยาใจเก้าสิบแล้วก็เก้าสิบแล้วก็เก้าสิบนะลูกนะจะได้อยู่นะลูกนะอ่าไม่เป็นไรลูกอาจจะเริ่มจะเริ่มอืมว่าเป็นงั้นเคาะเครื่องมือให้
ค่ะ
อันนี้ของผู้ใดลูก
นายสมบูรณ์
นายสมบูรณ์ เว้นบาปป่ะลูก
ค่ะ
โอ้ดีแล้วนะลูกเว้นแล้วลูกเว้นบาปแล้วลูกเด้อ
<laughs>
เออพักกันทำบุญบาปเว้นบาป
อันนี้ ลูกหลานสิไป อั่นออสเตรเลียแหมปู่
เออ
เลยมาขอเพิ่งบุญบารมีปู่
เออ
สิไปยื่นวีซาอยากให้ผ่านแหมค่ะ
อืม บอก โอ้กับนางสาวอาริยาพรมินพระอืมกับเด็กชายพงศธร
ค่ะ
มินพระอืมเด็กชายพงศธรด้วยอืม
ค่ะ
เออลูกชายกัน
ค่ะ
ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนกัน
ค่ะ
สาธุสาธุ
เนาะ
สาธุ
เออโอ้ดีมากดีมากลูกคนเก่งเนาะเออเด็กชายพงศธรดวงดีนะ เออเป็นคนมือบุญวาสนาอยู่นะลูกนะอืม
ค่ะ
เออนางอาริยาพรเมืองพระอืมถามว่าจะไปยื่นวิชาสำเร็จไหมพ่อช่วยมันทำไมจะไม่สำเร็จล่ะลูก
สาธุ สาธุปู่
สาธุสาธุ
เออได้อยู่นะลูกนะ
ให้ลูกหลานไปได้ไกลได้
เออถามว่านายสมบูรณ์เว้นบาปก็ได้อืมแล้วพ่อจะช่วยนะลูกเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอาช่วยให้ลูกร้านอืมไปดื้อมาดื้ออืมให้ได้อืมให้ผ่านนะลูกเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้ ด้วยความเชื่อและศรัทธานะลูกนะด้วยบุญบารมีแห่งองค์ปู่คือพระขาวเลขที่เก้าเก้าแปดเลขที่เก้าเก้าแปดจะประทานโชคลาภให้ลูกให้ร้านได้พบเรื่องหนึ่งถึงคอยกินคอยทานไปเด้อลูกเด้อทุกสิ่งทุกอย่างอืม
ค่ะ
มันเกิดขึ้นที่เฮาแล้วก็ดับอยู่ที่เรานะ เออบางเทื่อบางคือเรารู้ว่าเฮาทำตัวผิด เราทำไม่ดีเราแก้ได้นะลูกนะยังไม่สายเกินไป ทุกสิ่งทุกอย่างอืมคือพอคือ พาลูกร้านคือพาลูกร้านขาคู่มืออืม กันย้อนบุญบารมีเก่าของแม่ครูเคยใช้ทุกทางบุญมามากมายร้ายกับหลายกัน ชั่วถึงมาเป็นแม่ครูได้มือมือ ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะลูกนะ ต้องผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความเจ็บปวด ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างวัด พ่อวัดใจเมื่อทุกสิ่งทุกอย่าง ก่อนจะมาเป็นร่างให้องค์ปู่ถือประคาวพร้อมกับองค์ปู่ตา ให้ลูกร้านได้สื่อสารได้ฟังเสียงปู่ตาและปู่ถือประคาว เออคนบ่มือบุญมันก็ยากคือดอกยิ้ม
ครับปู่
คือยิ้มมันละอืมก็ได้จับไปกล้องอืมคือนั่งแตงโมคือกัน
ครับ ครับปู่
จ้าปู่
อืม นั่งบอกคือพอแบบแบบกับบ่ได้แม่นบอกจ้ะ
ครับปู่
จ้าปู่
อืม มันแตกต่างกันอยู่ที่บุญแล้วเด้อแตกต่างอยู่ที่การกระทำเพิ่นว่าแข่งเรือแข่งพายแข่งใด แข่งซึ่งชาตาวาสนาแข่งไม่ได้นะลูกนะเพราะฉะนั้นไม้ล้มข้ามได้ แต่ว่าคนล้มอย่าเป่าข้ามเนาะ
ครับปู่
มันจะเหมือนกันแหละเออคือกันกับไม้คู่เวลาล้มเนาะ เออไม่มีใครเห็นเลยไม่มีใครมองเห็น เออเมื่อจะคนเดียวจ้าอืมให้เก็บช้ำน้ำใจ แต่ก็ต้องทนรับเอา เพราะเป็นบททดสอบบททดสอบหลายอย่าง ถึงแม่ครูต้องได้เผชิญ ลูกร้านบางคนยังไม่ขึ้นเที่ยวของแม่ครูเลยอืม ต้องอดทนต้องสู้นะลูกนะ อย่าถอดถอยอย่าหน่อยใจกับสิ่งชะตาวาสนาเฉพาะ ไม่แน่อืมมือทุกมือมืออาจจะเป็นเศรษฐีในวันพรุ่งนี้ก็ได้ใช่ไหมอีนะคะเฮียอืม
ค่ะสา
นั่นน่ะพ่อก็เลยว่าให้กำลังเร่งใจลูกหลานทุกผู้ทุกคนเด้อลูกเด้ออย่ากินแหนงแข้งใจอืมอย่ากินแหนงแข้งใจกันอืมมามือนี้พ่อก็คือให้โชคให้ราบให้โชคให้มาอ่ะ ให้คือคักคิดอืม ด้วยบุญบารมีองค์ปู่ถือพระขาวเลยคือเก้าเก้าแปดหมดแล้วเนาะ
ครับปู่
ยังจ้ะปู่
ยังไม่หมดว่ะ เออยังไม่หมดก็รับอีกคือเออคือว่าหมดแล้วอีนาง
เป็นจั่งใด <chuckles>
อีนางขายเฮียก็ไม่ว่าอีหยังเนาะอืมพ่อก็เทศก็เทศนาไปอืม
ของแตงโมจ้ะปู่
อืม โอ้ยแต่ทั้งพ่อมันบ่เหมือนมันจะอีนางแต่งโง่มันจะอีนางแต่งโง่ลูกตัวเบลออืม
ค่ะปู่
อีหยังถวายคือว่าโอ้ว่าว่าถวายสามสิบบาทไปคือคืออีนางแตงโมคืออีนางละอองดาวชูชีนาขอร่วมถวายสามสิบแพ็คว่าฉันว่าเขียนนามเลย ขอร่วมถวายสามสิบอย่างว่าพอได้มาเดาว่าสามสิบแพ็คว่า
น้ำปู่
โอ้ถวายน้ำก็ว่าเด้ออีนางแตงโมบ่เขียนห้องน้ำมันรู้บ่รู้บ่มันพออ่านผิดนะ
จ้าแม่นจ้ะปู่
ขอร่วมถวายสามสิบแพ็ค คือว่าจังซั่น
มันอยู่ในใจมันเลยบ่เขียนปู่
เออ เออมันก็อยู่ในใจเนาะพ่อก็ได้ได้ทองเบิ่งใจคนอืมเอออีนางแตงโมขอถวายน้ำอีพ่อสามสิบแพ็คอืม
จ้าปู่
เออเวลาคนไปคนมาได้กินเนาะ
จ้าปู่
เออถือว่าเป็นน้ำใช้ใจกินเออก็ได้บุญบารมีหลายคือกันเด้อเด้อทานน้ำทานในทานข้าวปลาอาหารทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดอ่าขออวยพรให้อีนางแตงโมมือโชคมือราบมือโชคมือหมานะลูกนะ
จ้าปู่
ขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาหึงๆแล้วก็รวยๆเอออ้าบาทนี่คืออวยพรด้วยบุญบารมีองค์ปู่คือพระครับพร้อมกับปู่ตาปู่พุ่มปู่บุญคุ้มเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบาทเจ้าช่องช่วยดลบันดาลให้ลูกให้ร้านถึงมามือหนึ่งมือโชคมือหลับมือโชคมือมาได้มารวมบุญกุศลนำกันหลังวันที่ท้อได้ทำต้นผ้าป่าเก้าสิบเก้าสิบนะลูกนะอ่าเจริญเจริญ
จ้าปู่
สาธุสาธุปู่
ลูกอธิษฐานเอาค่ะ
สาธุ
ย่างบ่ได้
ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านนะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้ฟังคำเว้าคำจาของปู่ตั้งแต่เช้าครับก็มี เอฟ ซี นะครับสายบุญจากมาจากอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายครับเพิ่นมีโชคมีหมานครับกับเพิ่นติดตามคลิปครับติดตามคลิปปู่ตาหรือว่าติดตามคลิปทางช่องครับเพิ่นก็เลยได้โชคได้หมานเนาะครับเนาะอ่าก็คุณอ่าสุปนีบ่ครับอ่าสุปนีนะครับเพิ่นก็ได้โชคได้หมานนำปู่มาตลอดมื้อนี้ ครับยกทีมมาเบิดหมู่บ้านเลยครับมีโชคมีหมานกับม้าแดงครับม้าแดงของปู่อ่าเป็นไงครับคือว่าได้โชคกับม้าแดงก็คือเพิ่นติดตามคลิปอ่าเพิ่นว่าเพิ่นมื้อที่ว่าปู่ตาครับพาไปสักการะกราบไหว้ขอโชคขอหมานกับปู่ลีอยู่วัดปู่เททองครับปู่ตาบอกอ่าเสี่ยเอกถอยรถคันม้าแดงมาขนเอาทองสิบเจ็ดแท่งขนให้เต็มรถทะเบียนรถม้าแดงกะสองศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับเพิ่นติดตามคลิป แล้วก็มาเบอร์กุญแจนะครับเนาะที่แม่ที่ปู่ตาไขกุญแจเอาทรัพย์สมบัติให้แม่ครูลงไปขนเอาสมบัติขึ้นมาครับได้สิบเจ็ดแท่งเอามาใส่อ่ารถคันมาแดงเนาะครับเนาะให้เต็มคันรถว่าซั่นว่าอ่าเลขก็เข้าเต็มๆนี่แหละครับ เอฟ ซี ท่านใดครับติดตามคลิปฟังดีๆพิจารณาคักๆอ่าก็จะมีโชคมีหมานสำหรับกับปู่ฝากไว้ครับคัน เอฟ ซี ท่านใดครับบ่ได้ติดตามคลิปอ่าสูดไปเบิ่งแต่ตัวเลขเนาะครับเนาะปู่ก็บอกว่ามันสิบ่ได้โชคได้หมานจังใดภาษาคำเว้าคำจาของปู่ปู่อ่าเทศนาให้ฟังก็บ่อยากฟังซั่นนะครับเฮาก็ พิจพิจารณาคำเว้าคำจาของปู่ดีๆครับทั้งช่องก็เป็นแค่แนวทางนะครับเด้อใส่วิจารณญาณในการรับชมครับสำหรับปู่ <coughs> เนาะบอกมื้อนี้ครับอ่าสำหรับค่าอาหารกลางวัน ปู่บอกว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันที่ยี่สิบสองมื้อเป่าว่าซั่นว่าเป็นวันเป่าเด้อครับเด้อวันที่ยี่สิบสองเป็นวันเป่าสำหรับค่าอาหารกลางวันอ่ะครับกับปู่บอกว่าที่นี่หอปู่ชีปะขาวบ้านเลขที่เก้าเก้าแปดครับวันเป่ากันรูดตั้งแต่ศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้านะครับเด้อครับมื้อนี้ปู่ว่าเป่าเบิดมื้อเป่าทั้งวันวันเป่าเลยครับมื้อนี้วันเป่า
เก้าเก้ากระเป๋านะ
ฟังดีๆ
เก้าเก้าแปดค่ะ
ครับ อ่าเก้าเก้าแปดกับเป่าครับมื้อนี้วันเป่าหรือจะเอาแปดเก้าเก้าก็ได้สามตัวครับผมวันนี้วันเป่าปู่ว่าเออวันเป่าอาจเออคือเป่าเบิดมื้อก็ได้อ่าถือว่าปู่บอกคักบอกแน่เด้พี่น้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ เอฟ ซี ท่านใดจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานกับค่าอาหารกลางวันครับกระจัดเลยครับวันเป่าอืมหลุดตั้งแต่ศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้าครับผมอ่าแตงโมก็ได้ว่าเป่าได้ออกมาดิครับของ
ค่ะ แต่เช้าค่ะรอบเช้าเนาะ
ตาเศร้าเลยครับรอบเช้านะครับเนาะครับอ่ะครับก็ เอฟ ซี ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้โชคโชคมันๆลำๆรวยๆ
ค่ะ
สำหรับปูเติมน้ำมันให้คุณสุปนีอ่าคุณแม่สุปนีที่เพิ่นมาจากอำเภอรัตนวาปีที่เพิ่นมีโชคมีหมานกับปูตาเฮาครับเติมให้เก้าสิบเจ็ดบาท
เก้าสิบเจ็ดบ่ค่ะ แตงโม
ครับเก้าสิบเจ็ดบาทเด้อนะครับเด้ออ่าสิบก็เป็นได้เจ็ดศูนย์ก็เป็นได้เก้าศูนย์ก็เป็นได้ก็เป็นเลขตัวเก่าตัวเดิมคือเก่าครับกับพิจารณาให้ดีคือเก้า เก้าล้านเจ็ดเห็นบ่
ค่ะ
กับเก้าล้านเจ็ดที่ปู่ให้พ่อหำ
ค่ะ
เฮ็ดต้นผ้าป่าใหญ่มาเก้าเก้าล้านเจ็ด
ค่ะ
ครับก็เป็นเก้าศูนย์เจ็ดแล้วครับเก้าล้านเจ็ดแม่นบ่ครับกับพิจารณาดีเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์เก้าเจ็ดคุณอ่า <coughs> คุณยายเนาะครับคุณยายที่มาจากอ่าอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายมากับคุณแม่สุปนีครับว่าคุณยายนี่อายุยืนครับคุณยายเพิ่นก็อายุหลายแล้วเด้แตงโม
ค่ะ
ครับว่าอายุยืนหลายว่าซั่นว่าครับปู่เลยให้เก้าสิบบ่อืมครับเก้าสิบปีว่าซั่นว่ากับพิจารณาดีๆนะครับเด้อครับทุกคำบอกคำจาของปู่มีรางวัลแล้วก็ปู่บอกว่าครับให้เฮ็ดต้นมะขามมากถวายปู่ครับคันมีโชคมีหมานร่วมๆกันให้มันได้เก้าสิบต้นอ่ะครับก็พิจารณาดีๆครับเด้อต้นมะขามครับอันไหนก็มาแน่มานอนเพราะว่ามันก็ตัวเลขตัวเดียวตัวเก่ากันครับกับคือตั้งแต่ปู่ให้ตั้งแต่ตองวดมาครับกับตัวเก้าเจ็ดเก้าศูนย์แล้วก็เจ็ดศูนย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับก็อย่าลืมครับวันที่สองพฤษภาปู่บอกว่าห้ามให้พอลืมเพราะว่าพอคุยกับกองสลากแล้วว่าซั่นว่าสิเอาของไปตอนเขาครับนั่งนั่งนั่งแลอ่าไปตอนนั่งแลคือห้ามให้พ่อลืมเอาไข่มดแดง
ค่ะ ค่ะ
ครับไข่มดแดงแล้วก็เงินเก้าสิบบาทอ่าไปสอดใต้โต๊ะไปให้ใต้โต๊ะกองสลาก
ค่ะ
แล้วก็ไข่มดแดงไปตอนเพิ่น
ค่ะ
มันถึงสิถือว่าซั่นว่าครับมันค่อยสิผ่านครับก็ให้
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกๆท่านครับไปยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับเด้ออย่าไปรอโค้งสุดท้ายครับกันรอโค้งสุดท้ายบ่มีได้แตงโม
ค่ะ
ครับเพราะว่าผู้ใดเพิ่นก็อยากมีโชคเนาะครับเนาะอ่ะแตงโมมีหยังเสริมบ่ครับ
ค่ะ ก็ตามที่ยิ้มเลยเนาะค่ะเพราะว่า
ครับอ่าตามที่ยิ้มนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับอ่าครับก็ขอ เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านครับก็ติดตามคลิปต่อไปนะครับเด้อเพราะว่าคลิปอ่าคลิปนี้เป็นของคลิปของ เอฟ ซีครับอ่าถ่ายทอดให้เบิ่งว่า
ค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นตั้งจิตตั้งใจเบิ่งคลิปปู่ปู่ก็ประทานโชคให้
ค่ะ
ครับนี่แหละครับคือคุณแม่สุปนีครับอยู่จังหวัดหนองคาย
ค่ะ
อำเภอไอ้ตำบลรัตไอ้อำเภอรัตนวาปีครับเพิ่นเบิ่งคลิปติดตามคลิปปู่มาตลอดครับเพิ่นก็ได้โชคได้หมานมาตลอด
ค่ะ ค่ะ
ครับก็ให้ เอฟ ซี สายบุญท่านที่ยังบ่ทันมีโชคมีหมาน
ค่ะ
ครับก็ติดตามคลิปเด้อครับเด้อเบิ่งดีๆพิจารณาคักๆอ่าครับแม้นสิบ่ได้มาหาปู่เฮาก็จุดธูปขอโชคขอหมานขอบุญบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาอยู่ทางบ้านก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ครับได้โชคได้หมานมานำกันคือเพิ่นอยู่เมืองนอกครับเพิ่นก็ตั้งจิตอธิษฐานเอาเพิ่นก็ได้คือกัน
ค่ะ
ครับอ่าก็ขอให้โชคๆหมานๆอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้ออีกคลิปต่อไปคลิปคือเอาปัจจัยของพ่อแม่พี่น้องถวายปู่ครับก็ประมาณช่วงสายๆพุ่นละครับรอทีมงาน
ค่ะ ค่ะ
ครับผมอ่ารอทีมงานทุกคนมานะครับเนาะจะได้นำปัจจัยของพ่อแม่พี่น้องขึ้นถวายปู่ครับก็รอติดตามอีกเทื่อนึงครับสำหรับคลิปนี้ครับทางช่องก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆคนซึ่งคุณพ่อคุณแม่ที่เพิ่นมาจากอ่าอำเภอจังหวัดหนองคายรัตนวาปีครับโชคๆมันๆเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องกราบขอสวัสดีครับอย่าลืมวันเป่าด้วยครับเด้ออย่าลืมวันเป่าครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณแม่กุหลาบเนาะค่ะ เพิ่นปวดแข้งปวดขา เพิ่นมาหาปู่ก็ด้วยบุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวปู่ตาเนาะค่ะ
ครับผม
ขอให้คุณแม่ แม่หรือคุณยายกุหลาบค่ะ ให้หายปวดแข้งปวดขาเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แตงโมก็ขอกราบสวัสดีค่ะ